คือใช้สบู่ในการล้างน้องสาว เพราะว่าสบู่ทั่วไปตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ มักจะมีภาวะเป็นเบสหรือว่าเป็นด่างค่า pH เนี่ยมันมากกว่า 7 แต่ในภาวะสุขภาพปกติของน้องสาวของเรานะคะ เขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ค่า pH อยู่ที่ 3.8 ถึง 4.5 ซึ่งเป็นสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดดี หรือว่าแลคโตบาซิลลัสที่คอยดูแลสุขภาพของอุโมงค์ของเรานั่นแหละค่ะ ทีนี้พอเราใช้สบู่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ยไปทำความสะอาดนะคะ มันจะทำให้จุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเรามันเกิดการเสียสมดุลกรดด่างค่ะ ทางที่ดีก็คือใช้น้ำเปล่าล้างก็ได้ แต่ถ้าใครนะคะไม่มั่นใจยังรู้สึกว่ามันไม่สะอาดพอ ถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดต้องเลือกที่ pH เหมาะสมกับอุโมงค์ของเรา นั่นก็คือเป็นกรดอ่อนๆ pH ประมาณ 3.8 ถึง 4.5 แล้วก็ต้องเลือกที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม แอลกอฮอล์ แล้วก็สารเคมีต่างๆด้วยนะคะ